นิทานเรื่องลูกอกตัญญูกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่งยากจนมาก แม่ตาบอด พ่อตายไปนานแล้ว แม่อยู่กับลูกสาวสองคน คนพี่ชื่อมัน คนน้องชื่อมี มันมีครอบครัวและแยกไปอยู่ต่างหาก แต่ก็ยังมาเยี่ยมเยียนแม่เสมอ ส่วนมีน้องสาว ซึ่งอยู่กับแม่ไม่ค่อยเอาใจใส่ดูแลแม่เท่าใดนัก วันหนึ่งสามีของมันออกหาของป่าได้ไข่นกมาจำนวนมาก จึงให้มาต้มและแบ่งไปให้แม่กินด้วย มันได้ไปบ้านแม่ในขณะที่มีก็อยู่บ้านด้วย มันกลับบ้านของตน มีก็จัดแจงกินไข่นกคนเดียวโดยไม่แบ่งแม่เลย เมื่อมีกินไข่นกหมดแล้วก็เข้าป่าไปหาลูกยาง ลักษณะกลมๆคล้ายไข่นกมาให้แม่กิน แม่ก็กลืนลูกยางเข้าไปเพราะตามองไม่เห็น มันจะหาอาหารมาให้แม่กินเสมอ ส่วนมีนั้นได้แต่คอยกินของพี่สาวที่หามาให้แม่ แม่จะได้กินบ้างก็เป็นของเหลือจากการที่มีกินอิ่มแล้ว ร่างกายของแม่จึงทรุดโทรมหนักเพราะขาดอาหารจนล้มป่วยลง เมื่อมันรู้ว่าแม่ป่วยหนักจึงขอร้องให้สามีไปหาปลามาปิ้ง เพื่อจะเอาไปให้แม่กิน สามีของนางได้ปลาช่อนตัวใหญ่มา นางจัดแจงปิ้งปลาเอาไปให้แม่ ถามอาการป่วยของแม่แล้วก็ลากลับบ้าน มีได้โอกาสเอาปลาปิ้งจากแม่ บอกว่าจะเอาไปใส่จานมาให้ แต่นางไม่ได้ทำตามที่พูดกับแม่ แต่เอาปลา ช่อนปิ้งตอนนั้นไปนั่งกินจนหมด เมื่อแม่ถามหาปลาปิ้งนางก็บอกว่า ตอนเย็นข้าจะปิ้งปลาตัวใหม่มาให้แม่กินเอง พอนางพูดแล้วก็ออกไปหาปลา แต่ไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเดียว คงได้ปลิงมา3 ตัว นางเห็นว่าแม่ตาบอด ไม่รู้ว่าเป็นปลิงแน่ๆทำไมปลาจึงเหนียวจังล่ะ แม่เอ่ยถามขณะที่กินปลาปิ้งเข้าไปคำแรก ปลาปิ้งไว้นานก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ต้องบ่น มีกำชับให้แม่กินปลิงปิ้ง กล่าวถึงมา นางรู้สึกเป็นห่วงแม่ วันนั้นจึงมาเยี่ยมแม่ นางเห็นแม่กินปลิงปิ้ง อยู่ก็ร้องห้ามไม่ให้กิน ทำไมแม่ได้กินปลิงปิ้งล่ะ อย่ากินนะ แม่รู้ว่าตนเองกินปลิงก็อาเจียนออกมาหมดไส้หมดพุง ร่างกายที่อ่อนแออยู่แล้ว จึงทรุดหนักเหนื่อยและเพลียมาก ประกอบกับความเสียใจที่ลูกสาวให้ตนกินปลิง ในที่สุดก็ทนความเหนื่อยเพลียไม่ไหว หมดแรงสิ้นใจตายในขณะนั้นเอง ชาวบ้านหลายคนต่างก็ช่วยกันยกศพด้วยความพยายามอย่างยิ่ง แต่ก็ยกไม่ไหวอยู่นั่นเอง มันจึงบอกมีมาช่วยยกศพแม่ เป็นที่ประหลาดใจนัก เพียงแต่มีเข้าไปใกล้ศพเท่านั้น ศพก็กระดอนติดมีทันที เหมือนกับปลิงเกาะคน แกะอย่างไรก็ไม่ออก ยังคงติดเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิม จึงต้องเผาทั้งแม่และมีไปพร้อมกัน นี่คงเป็นเพราะผลกรรมที่มีได้ทำไว้กับแม่ นางจึงได้รับผลเช่นนั้น สำหรับมันเมื่องานศพเสร็จเรียบร้อยก็ดำเนินชีวิตอยู่กับครอบครัวตามเดิมทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตชีวิตจึงสุขสบายตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงประกอบกรรมดีทั้งกายวาจาใจผลกรรมดีย่อมตอบสนองให้ชีวิตมีความสุขสบาย